ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นพญาหงส์ทองคำอยู่ในป่าลึกอันสงบงาม ขนของพระองค์ล้วนเป็นทองแท้ ทอแสงงามดังอาทิตย์ยามอัสดง ครั้งหนึ่ง ครอบครัวของเศรษฐีสิ้นทรัพย์ ภรรยาและลูกสาว3คน ต้องเผชิญความยากจนอย่างหนัก น้ำตาไหล ท่ามกลางเพิงไม้เก่า
พญาหงส์ผู้มีใจเมตตาระลึกถึงภรรยาและลูกในชาติก่อน จึงโผบินจากป่ามายังเมืองหลวง เพื่อนำความช่วยเหลือมาให้
พระองค์มอบขนทองคำให้ทีละเส้น พร้อมกล่าวว่า จงใช้เพียงเท่าที่จำเป็น ขนเหล่านี้จะงอกใหม่เสมอ
แต่แล้วความโลภก็เกาะกินใจภรรยาเก่า นางคิดว่า หากถอนขนทั้งหมดเราจะรวยไปทั้งชาติ
นางจับหงส์ทองไว้ ถอนขนออกจนหมดตัว แต่แล้วขนใหม่ที่งอกขึ้น กลับไม่ใช่ทองคำอีกต่อไป
พญาหงส์เอ่ยด้วยเสียงอ่อนล้า ความโลภทำลายทั้งบุญ ทั้งปัญญา เจ้าย่อมไม่ได้อะไรอีกแล้ว แล้วก็บินจากไป ไม่หวนคืนมาอีกเลย
ความโลภนำไปสู่ความพินาศ ผู้มีปัญญาย่อมรู้จักพอประมาณ ความพอเพียงทำให้มีสุขที่ยั่งยืนตลอดไป